ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอในหัวข้อ เก้า ข้อห้าม ควรทำในห้องนอน จัดให้ถูกต้อง เสริมพลังบวก มีแต่รวย โชคลาภเงินทอง ไหลมาเทมา ชีวิตร่มเย็นเป็นสุข ห้องนอนถือเป็นห้องที่มีความสำคัญภายในบ้าน เพราะถือเป็นเหมือนสถานที่ในการชาร์จแบตให้กับผู้ที่อยู่อาศัย การจัดห้องนอนถือว่ามีความสำคัญมาก และการจัดห้องนอนที่ดี ถูกต้องตามหลัก จะทำให้ผู้ที่นอน ผู้ที่อยู่อาศัย อยู่เย็นเป็นสุข ชีวิตร่ำรวย เกิดโชคลาภ และประสบความสำเร็จ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ตามความเชื่อในการจัดห้องนอนให้ถูกต้อง และเกิดผลดีแก่ผู้หลับนอนแล้ว ยังมีข้อจำกัด และข้อห้ามที่ควรปฏิบัติตามมีดังนี้ ข้อห้ามที่หนึ่งก็คือ ห้ามหันหัวเตียงไปทางทิศตะวันตก ทิศดีและทิศผีนอน เป็นตำราที่ตรงกับความเชื่อของคนไทย ที่มักให้หันหัวเตียงไปทางทิศเหนือ และทิศตะวันออก เพราะมีความเชื่อว่าเป็นทิศที่ดี และเป็นมงคลต่อชีวิต ส่วนทิศใต้ บางคนอาจจะยังไม่ทราบว่าเป็นทิศที่ดีเช่นกัน เนื่องจากเมื่อครั้งพระพุทธเจ้าปรินิพพาน พระองค์ทรงนอนหันพระเศียรไปทางทิศใต้ หันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก จึงเชื่อว่าการหันหัวเตียงไปทางทิศใต้ จะนำมาซึ่งสิริมงคลแก่ชีวิต แต่ทิศที่ห้ามเด็ดขาด ก็คือทิศตะวันตก เนื่องจากโบราณเชื่อว่าเป็นทิศของคนตาย หากหันหัวเตียงไปทางทิศนั้น จะอายุสั้น จะถูกผีหลอก หรือผีอำได้ง่าย รวมทั้งยังเชื่อว่า ถ้ายมบาลเห็นจะเข้าใจผิด คิดว่าเราตายไปแล้ว และจะดึงวิญญาณออกไป แล้วตามหลักวิทยาศาสตร์ ก็มีคำอธิบายไว้เช่นกัน ว่าโลกหมุนจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออก ทำให้สนามแม่เหล็กจากดวงอาทิตย์ ถูกส่งมาจากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตก หากนอนหันหัวไปทางทิศตะวันออก กระแสแม่เหล็กจะเข้าสู่ศีรษะก่อน และจะระบายออกที่เท้า แรงเฉื่อยที่เกิดขึ้น จะทำให้อุณหภูมิที่ศีรษะเย็น และอุณหภูมิที่เท้าร้อน แต่ในทางตรงกันข้าม หากหันหัวไปทางทิศตะวันตก กระแสแม่เหล็กจะเข้าสู่เท้าก่อน จะระบายออกที่ศีรษะ ทำให้ศีรษะสะสมความร้อนเอาไว้ ซึ่งจะส่งผลเสียต่อการทำงานของสมองนั่นเอง วิธีแก้และปรับให้ดีขึ้น หากสามารถปรับทิศทางของเตียงได้ ควรหันหัวเตียงไปทางทิศเหนือ ทิศใต้ หรือทิศตะวันออกจะดีกว่า หรือจะหันหัวเตียงตามปีนักษัตรก็ได้ การหันหัวเตียงตามปีนักษัตร สามารถส่งผลดีต่อชีวิต และเสริมดวงชะตาได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น จะต้องพิจารณาตามปีนักษัตรของผู้นอนดังนี้ ปีชวด หรือปีหนู ควรหันหัวเตียงไปทางทิศเหนือ ปีฉลู หรือปีวัว ควรหันหัวเตียงไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ปีขาล หรือปีเสือ ควรหันหัวเตียงไปทางทิศตะวันออก ปีเถาะ หรือปีกระต่าย ควรหันหัวเตียงไปทางทิศตะวันออก ปีมะโรง หรือปีงูใหญ่ ควรหันหัวเตียงไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ปีมะเสง หรือปีงูเล็ก ควรหันหัวเตียงไปทางทิศใต้ ปีมะเมีย หรือปีม้า ควรหันหัวเตียงไปทางทิศใต้ ปีมะแม หรือปีแพะ ควรหันหัวเตียงไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ปีวอก หรือปีลิง ควรหันหัวเตียงไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ปีระกา หรือปีไก่ ควรหันหัวเตียงไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ปีจอ หรือปีหมา ควรหันหัวเตียงไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และปีกุน หรือปีหมู ควรหันหัวเตียงไปทางทิศเหนือ ส่วนข้อห้ามข้อที่สอง ก็คือห้ามวางเตียงตรงกับประตู เนื่องจากการวางเช่นนี้ ถือเป็นสิ่งที่ไม่ดี เพราะความเชื่อที่ว่า เมื่อเปิดประตูมา พลังทั้งหมด โดยเฉพาะพลังที่ไม่ดี จะเข้ามายังเตียงของเราโดยตรง แต่หลักการทั่วไปก็อาจจะหมายถึง บุคคลภายนอกหรือสิ่งอันตราย หากเปิดประตูเข้ามาในห้อง ก็จะสามารถเจอผู้ที่นอนอยู่บนเตียงโดยตรงได้นั่นเอง ดังนั้นวิธีแก้ไขก็คือ หากไม่สามารถย้ายเตียงไปตำแหน่งอื่นได้ แนะนำให้หาเฟอร์นิเจอร์ที่แข็งแรง หรือม่านมากั้นไว้ ก็จะสามารถช่วยได้ สาม คือห้ามวางหัวเตียงไว้ตรงหน้าต่าง เนื่องจากจะส่งผลโดยตรงกับผู้ที่นอน ทำให้มีเรื่องเศร้าโศกและมีความอ่อนแอ ดังนั้นวิธีแก้ไขก็คือ หากไม่สามารถย้ายเตียงได้ เราก็สามารถใช้ม่าน หรือการปิดหน้าต่างเมื่อถึงเวลานอนก็ได้ ข้อห้ามที่สี่ก็คือ ห้ามติดกระจกไว้ปลายเตียงนอน เนื่องจากกระจกถือเป็นสิ่งที่มีพลังค่อนข้างมาก และทำให้ส่งผลกระทบต่อการนอน เช่นทำให้นอนไม่หลับ หดหู่ใจ อ่อนแอ และยังทำให้เกิดปัญหามือที่สามในชีวิตคู่ด้วย แต่หากพิจารณาในแง่จิตวิทยาแล้ว การที่มีกระจกอยู่ปลายเตียง เมื่อตื่นขึ้นมา เราก็อาจจะตกใจเงาสะท้อนของตัวเองก็ได้ นั่นเอง วิธีแก้ไขก็คือ หากเป็นกระจกที่สามารถย้ายได้ ก็ควรที่จะย้ายไปยังตำแหน่งอื่นๆ หรือถ้าไม่ได้จริงๆ ก็นำผ้ามาคลุมกระจกไว้ ส่วนข้อห้ามที่ห้า ห้ามวางเตียงนอนระหว่างประตูกับหน้าต่าง เนื่องจากการวางเตียงนอนเช่นนี้ เป็นเหมือนการวางขวางทางผ่านของพลังงานลบต่างๆ ซึ่งจะสามารถส่งผลต่อสุขภาพได้ ยิ่งประตูหรือหน้าต่างใกล้กันมากเท่าไหร่ พลังงานที่ผ่านก็จะยิ่งแรงมากขึ้นด้วย ดังนั้นวิธีแก้ก็คือ ก็ควรย้ายเตียงไปมุมอื่นๆของห้องนอน อาจจะย้ายไปชิดมุมใดมุมหนึ่งของห้อง หรือจัดวางเตียงในตำแหน่งที่มั่นคงปลอดภัยที่สุดของห้อง ก็เพื่อหลีกเลี่ยงจุดอับโชค ข้อห้ามที่หก ห้ามนอนใต้ขื่อหรือคาน เนื่องจากตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว การนอนใต้ขื่อหรือคาน จะทำให้ผู้นอนรู้สึกอึดอัด เหมือนโดนกดทับอยู่ เปรียบเสมือนการถูกกดทับในหลายๆด้าน ทั้งเรื่องการเงิน การงาน และญาติพี่น้อง ส่วนวิธีแก้นั้น เราอาจจะทาสีขื่อหรือคาน ให้กลมกลืนกับผนังห้อง ให้เห็นเป็นแนวเดียวกัน ติดไฟแนวคาน หรือด้านข้างคาน เพื่อให้ไฟกระจายแสง เมื่อมองขึ้นไปก็จะทำให้เราเห็นไฟ แต่ไม่เห็นคานนั่นเอง ข้อห้ามข้อที่เจ็ด จะนอนติดกับห้องน้ำ เชื่อว่าการนอนติดกับห้องน้ำหรือห้องสุขา จะทำให้มีสุขภาพไม่ดี และเจ็บป่วยได้ และยังทำให้ประสบแต่ปัญหายุ่งยาก อย่างรุนแรงเป็นประจำ ในธุรกิจการงาน ทั้งนี้เป็นเพราะพลังหยินของห้องน้ำห้องสุขา มีอำนาจเหนือกว่าพลังหยาง และทำลายพลังหยาง ซึ่งมีความสำคัญต่อความสำเร็จของธุรกิจ และแม้แต่การนอนให้ปลายเท้าหรือศีรษะ ชี้ไปที่ประตูห้องน้ำ ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำเช่นกัน เพราะมันจะทำให้ตกอยู่ในภาวะที่ยุ่งยากตลอดเวลา และไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ จึงมีวิธีแก้ คือควรย้ายเตียงไปมุมอื่นๆของห้องนอน อาจจะย้ายไปชิดมุมใดมุมหนึ่งของห้องที่ไม่ใช่ห้องน้ำ หรือจัดวางเตียงในตำแหน่งที่มั่นคงปลอดภัยมากที่สุดของห้อง ก็เพื่อหลีกเลี่ยงจุดอับโชค ข้อห้ามข้อที่แปด รูปทรงของห้องนอน ควรเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หรือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส จึงจะเป็นมงคล หากเป็นรูปตัว แอล จะเป็นอัปมงคล โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าด้านที่ต่อเป็น แอล นั้น เป็นที่ตั้งของห้องน้ำ ควรทำห้องนอนให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หรือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส หรือหากเปลี่ยนไม่ได้ ควรหาเฟอร์นิเจอร์ ตู้ มาวางกั้นให้พื้นที่รอบเตียง เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และข้อห้ามที่เก้า ที่นอนควรสูงจากพื้นห้อง โดยอาจมีเตียงนอน หรือที่นอนที่สูงจากพื้น ไม่ควรนอนกับพื้นห้อง เพราะจะทำให้ไม่มงคล และห้องนอนควรอยู่ชั้นบนของบ้าน ไม่ควรอยู่ชั้นล่าง จึงจะมีโชคลาภและความร่ำรวย นอกจากการจัดห้องนอนแล้ว ยังมีความเชื่อในข้อห้าม ไม่ให้มีสิ่งของดังต่อไปนี้ในห้องนอน เพราะจะส่งผลต่อโชคลาภและการนอน หนึ่ง สิ่งของต้องห้ามสำหรับห้องนอนอย่างแรกก็คือ ของที่เกี่ยวกับน้ำ ซึ่งไม่ควรนำมาแต่งห้องนอนอย่างยิ่ง เพราะเชื่อว่าจะทำให้เสียทรัพย์สมบัติ ไม่ว่าจะเป็นของชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ การจัดวางตำแหน่งของในห้องนอน จะอยู่ตรงไหน ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยง เพราะการจัดห้องนอนแบบนี้ นอกจากจะเกี่ยวกับความเชื่อ เรื่องเสียทรัพย์แล้ว การแต่งห้องนอนด้วยตู้ปลา หรือสิ่งของเกี่ยวกับน้ำ ยังจะทำให้นอนหลับไม่เต็มที่ เป็นรูปภาพที่เกี่ยวกับน้ำก็ไม่ควร เพราะคลื่นและการไหลของสายน้ำ แสดงถึงความเคลื่อนไหวตลอดเวลา ไม่สงบหยุดนิ่ง สอง คือต้นไม้ เพราะต้นไม้จะคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาในช่วงเวลากลางคืน แม้ว่าจะเป็นคนรักธรรมชาติ ชอบพื้นที่สีเขียวมากแค่ไหน ก็ควรหลีกเลี่ยงการนำต้นไม้ เข้ามาในห้องนอน ที่สำคัญก็คือ การจัดวางตำแหน่งของห้องนอน แล้วนำต้นไม้มาวางไว้ใกล้กับเตียง ยิ่งไม่ดีต่อห้องนอน เพราะต้นไม้นั้นเป็นตัวแทนของพลังร้อน ทำให้ส่งผลกระทบ ถึงการนอนของเจ้าของห้องเอง อย่างที่สามก็คือ อุปกรณ์ ชั้น หรือของต่างๆมาวางรอบบนหัวเตียง เพราะการนำสิ่งของ ชั้นวางของ หรืออุปกรณ์แขวนต่างๆ ไว้ในบริเวณหัวเตียง แม้ว่าจะเป็นการจัดห้องนอนในสไตล์ไหนก็ตาม จะเป็นโคมไฟ พัดลม กรอบรูป หรือที่หนักๆก็เป็นชั้นวางหนังสือ หรือสิ่งของที่ดูทึบตัน การที่มีสิ่งของแขวน หรือห้อยอยู่เหนือตำแหน่งที่เรานอนนั้น จะส่งผลต่อสุขภาพในการนอน ทำให้มีแรงกดดัน ลักษณะเช่นเดียวกับการนอนใต้คานหรือขื่อ และอย่างที่สี่ก็คือ หลีกเลี่ยงการจัดวางตำแหน่งของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ปลายเตียง โดยรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทุกๆความเชื่อ ทุกๆศาสนา การจัดวางตำแหน่งของในห้องนอนในข้อนี้ ต้องทำอย่างระมัดระวัง ต้องไม่วางตำแหน่งของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ที่ปลายเตียง เพราะถือว่าไม่เป็นการเคารพอย่างร้ายแรง อีกอย่างที่สำคัญก็คือ ความเชื่อที่ไม่เหมาะสม ในการแต่งห้องนอนด้วยเทวรูป หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เพราะห้องนอนเป็นห้องที่เราใช้ในการพักผ่อน หรือทำกิจวัตรส่วนตัว การจัดห้องนอนโดยนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ในห้องนอนในบางกรณีจึงไม่เหมาะสมมาก ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ